โซนภาคเหนือการแข่งขันฟุตบอลในระดับไทยลีก 3 นะครับก็ถือว่าเป็นทีมน้องใหม่พอสมควรนะครับ ในปีนี้นะครับ ราชันสารคำนะครับมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับเราจะไปต่อสายคุยกับโค้ชราชันกันครับ เอาละครับตอนนี้นะครับสายโค้ชของราชันสารคำนะครับสี่แควซิตี้นะครับก็เข้าสู่รายการของเราแล้วนะครับต้อนรับอาจารย์เอาละครับตอนนี้สายอาจารย์เข้ามาแล้วครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชวลิตครับผม
ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับกรุงเทพหรือว่าที่ นครสวรรค์
อ๋อตอนนี้อยู่ที่นครสวรรค์ครับทำการซ้อมที่โรงเรียนโกกพระ อำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์ครับผม
ก็คือตอนเช้าใช่ไหมฮะซ้อมเช้า
วันนี้ไม่มีซ้อมเช้าครับมีซ้อมเย็นเลยครับเทรนนิ่งตอนเย็นครับผม
เริ่มต้นการเข้ามาคุมทัพทีมนี้ อย่างไรครับมีการประสานอย่างไรครับอาจารย์
ผมเคยมาคุมเมเจอร์ลีกของสี่แคว FC เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ ช่วงปัจจุบันเนี่ยทีมของสี่แควซิตี้เนี่ยเป็นการ contract ระหว่างสี่แควซิตี้กับ ชมรมกีฬาพิษณุโลกที่แชมป์เมเจอร์ลีกโซนเหนือนะก็มา contract ด้วยกันแต่มาย้ายสนามเล่น T4 ที่บึงเสนาที่นครสวรรค์แต่เนื่องจากสมาคมกีฬาก็ปรับรวม T3 กับ T4 เลยมาเป็น T3 ปัจจุบันเล่นโซนเหนือฮะของสี่แควซิตี้โซนเหนือของ T3 ของนครสวรรค์ครับผม
ครับนะฮะทีนี้นักเตะคือเป็นลูกศิษย์เก่าเป็นนักเตะลูกหม้อที่ตามอาจารย์มาใช่ไหมฮะ
นักเตะก็ เป็นลูกหม้อผมหลายคนตั้งแต่ผมคุมสุราษฎร์อยุธยา คุมยโสธรแล้วก็ เป็นเด็กพื้นที่ 6-7 คนครับผม
งบประมาณหรือว่าเส้นทางในการทำทีมนะอาจารย์ เราจะอยู่ตรงไหนหรือว่าจะประคองไปก่อน
งบประมาณก็พอประมาณช่วงครึ่งเลกแรกก็คุยกับท่านประธานดูถ้าเราเกาะติด1 ใน 3เลก 2เราอาจจะเสริมเพื่อสู้ไปแชมเปี้ยนลีกครับ
คือผ่านมากี่เกมแล้วนะอาจารย์
ตอนนี้ในลีกผ่านมา2 เกมก็เราชนะ2 ครั้งคะแนนเท่ากับลำพูนแล้วก็แม่โจ้ครับมี6 แต้มเท่ากันครับ
ก็คือ3ทีมนี่เท่ากันหมดเลยนะฮะ
ครับเท่ากันหมดครับ
โอ้6แต้มเต็มนะครับเกม3นี่ไปเจอใครอาจารย์
เกม3เนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่7 วันแข่ง3แมตช์ วันอาทิตย์ที่18เนี่ยเราจะเป็นเจ้าบ้านรับมาเยือนนอร์ทตากและวันพุธที่21เราจะไปเยือนลำพูนและวันเสาร์ที่24เราจะไปเยือนวัดโบสถ์ที่พิษณุโลกครับอาทิตย์หน้า7 วันเตะ3แมตช์ครับ
ในวันอาทิตย์ที่ 18 ก็จะเป็นเจ้าบ้านเล่นกันที่สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
ครับผม
เวลา 4 โมงเย็นนะ
ครับผม
นะฮะก็แฟนๆก็ไปติดตามกันได้เอาละครับพูดถึงการ ทำทีมระดับไทยลีก 3 ปีนี้อาจารย์มองว่าไทยลีก 3 นี่ทุกทีมนี่คือแกร่งไหมเพราะว่าจะต้องคัดสรรกันจริงๆ
ไทยลีก3ปีนี้ยกระดับนะทุกทีมเพราะว่า ตอนสมาคมไม่รวมก็มีไทยลีก4กับมีไทยลีก3ไทยลีก2ไทยลีก1แต่เมื่อรวมกันแล้วไทยลีก3กับไทยลีก4มันก็จะเป็นลีกภูมิภาคที่เพิ่มความแข็งแกร่งยกระดับขึ้นอีกเลเวลหนึ่งนะว่าไทยลีก3ทุกโซนมีทีมที่แข็งแกร่งขนาดลำพูนยังอดุลลาโตอย่างเงี้ย
โอ้โห
เมืองกาญก็ตุเชานุชนุ่มอย่างเงี้ย คือแล้วก็ราชประชานครแล้วก็สงขลาคือยกระดับสนุกครับทุกทีมแม้กระทั่งอุดรหนองหานที่เอาจาเดียวจากที2อุทัยไปเล่นศูนย์หน้าผมว่าสนุกนะเป็นการพัฒนาขึ้นอีกเลเวลหนึ่งเพื่อทีมที่จะก้าวขึ้นที2ได้ยกมาตรฐานขึ้นมากกว่าเดิมครับผม
ก็คือเท่ากับว่าทีมหนึ่งแกร่งอีกทีมหนึ่งก็จะยอมไม่ได้ก็ต้องมีเหมือนกัน
ครับต้องยกระดับขึ้นไปสู้ครับว่าที่งบประมาณไม่ว่าจะน้อยจะมากลงไปก็ต้องสู้ให้สนุกแล้วยกเลเวลการพัฒนานักเตะของทีมเพื่อจะไปสู้ให้ได้เพื่อจะต่อยอดไปได้ผมว่าเป็นการพัฒนาที่ถูกต้องและถูกทางครับผม
ทีนี้มันก็จะส่งผลไปถึงคนชมนะอาจารย์นะ
ครับผมมันจะสนุกฮะแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าแต่ก่อนคือ โควต้า U21 ก็ไม่มีเป็น U23 สองคนในสนามความสนุกตื่นเต้นมันก็จะสนุกตื่นเต้นกับที4เยอะครับ
ทีนี้มาที่ทีมสี่แควซิตี้ของเรามีต่างชาติกี่คนอาจารย์
ต่างชาติเราเก็บไว้สามคนนะมีจิมมี่โซล่า จิมมี่โซล่า แล้วก็แฮงเดโฮโยที่เคยเล่นนครปฐมบ้านค่ายแล้วผมดึงมาจากกระบี่นะเล่นที่ที3ก็เล่นอยู่กระบี่แล้วก็ตัวเก่าเราก็ยังเหลืออีเก้เอ็มบ้าเท่ากับ3ตัวครับ
นักเตะที่อยู่ในทีมเราเนี่ยเอาแบบเน็ตๆเนี่ยคือ รายได้เขาเนี่ยคือเราลดลงมาไหมอาจารย์หรือว่า ร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วก็ช่วงนี้คือสถานการณ์โควิดนะฮะผมก็รับนโยบายมาจากประธานสโมสรแล้วก็มาคุยกับเด็กก็มาช่วยตามสภาวะโควิดก็ลด budget ลงนะตามสภาวะทีมครับแต่ก็ท่านประธานก็ท่านเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็ใจกว้างบางแมตช์ก็มีอัดฉีดก็คอยดูแลเด็กไม่ว่าทั้งในแคมป์มีที่พักให้หรือกระทั่งรายละเอียดหลายอย่างผมว่าที่นี่ก็ค่อนข้าง perfect แล้วก็อนาคตข้างหน้าน่าจะก้าวไประดับT2หรือไม่แน่อีกสักพักหนึ่งหรือประมาณเกิน7 นาทีอาจจะขึ้นT1ได้ครับเพราะประธานท่าน คุณวิศักดิ์นิยมเขามองการไกลก็โอเคครับก็สนามกำลังสร้างแล้วก็ มีแคมป์เก็บตัวก็ซื้อรถบัสมาก็กำลังพัฒนาขึ้นมาเรื่อยก็พยายามปรับเลเวลเพื่อจะเพราะเราเป็นทีมน้องใหม่ก็พยายามขยับเพื่อใช้ไต่ขึ้นไปT2แล้วก็อนาคตข้างหน้าไม่แน่ก็จะ อาจจะถึงลีกสูงสุดต้องรอเวลาและการพัฒนาแต่ประธานเขามองการไกลครับผม
สนามที่สร้างอยู่ตรงไหนอาจารย์
สนามที่สร้างมันเป็นเส้นระหว่างมาจากกรุงเทพจะไปเข้านครสวรรค์จะเป็นบายพาสออกกำแพงเพชรครับ
อืม
บายพาสออกกำแพงเพชรตอนนี้ก็ประมาณ 60% แล้วการถมที่อะไรก็ตอนนี้
อืม
ก็กะระยะนิดนึงคือรอให้ฝนตกและดินยุบเป็นที่แล้วก็ถมเกลี่ยในช่วงธันวามกราก็ปีหน้าน่าจะมีโอกาสได้ใช้สนามใหม่ครับผม
นี่เป็นแคมป์ใหม่ใช่ไหมอาจารย์
เป็นสนามแข่งขันใหม่เลยครับแล้วก็ตัวแคมป์ก็อยู่ใกล้ๆกันไม่เกิน10
อ๋อ
โลฮะที่โกผาครับผม
อืม อืม นะครับนี่ก็เป็นโครงสร้างที่จะเป็นอนาคตนะครับเพราะว่าที่ ฟังจากอาจารย์พูดก็คือเป้าหมายคือไปไทยลีกหนึ่งวางประมาณไหนอาจารย์2 ปี3 ปี
คือโครงสร้างเนี่ยค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยผมว่าถ้า contact ในทัศนวิสัยของท่านประธานไม่น่าเกิน3 ปีเราน่าจะขึ้นT2ครับ
อืมสุดยอด
แต่ถ้าเราขึ้นได้เราขึ้นเลยฮะ
อืม
เราวางเป้าไม่เกิน3 ปีขึ้นT2แต่T2ต้องดูการเลเวลและการคือพัฒนาทั้งบริหารทั้งนักเตะขั้นหนึ่งว่าเราจะต่อยอดไปT1หรือเปล่าแต่เมื่อเรามีสนามมีอะไรค่อยๆเดินทีละก้าวและนั่นคือการพัฒนาในอนาคตผมเชื่อว่าค่อนข้างจะมีโอกาสสูงก็ต้องคุยแนวนโยบาย
อืม อืม
กันทีละขั้นตอนครับปีต่อปีแต่ประธานเขาสู้แล้วเขามีแผนพัฒนาแล้วก็สร้างโครงสร้างอะคาเดมี่เพื่อให้เด็กในนครสวรรค์เนี่ยต่อยอดไปเรื่อยๆแนวทางท่านประธานเนี่ยฮะคือน่าสนใจนะครับครับ
คือนอกจากชุดใหญ่แล้วเรายังมี น้องจูเนียร์หรือว่าอะคาเดมี่เนี่ยเราไปพันธมิตรกับใครอาจารย์
ตอนนี้เราดู ในทางปีหน้าที่สปอนเซอร์จากสมาคมที่ได้ 2,000 ล้านอาจจะมีลีกของU14 16 หรือ 18 เราก็จะ contact กับโรงเรียนโกรกพระแล้วก็ยังเปิด academy นั่นคือในโครงสร้างในปีหน้านะที่ผมจะต่อยอดให้ไปเรื่อยๆเอามีผู้ช่วยผมอย่างอานนท์บุญสุโขสัญญาพุ่มจันทร์ที่อาจจะมาคุม
อืม
academy ชุดเล็กสู้ยูลีกอะไรต่อยอดได้ฮะนั่นคือโครงสร้างในอนาคตข้างหน้าแต่ก็ต้องดูนโยบายของสมาคมว่า
อืม
next year ปีหน้าจะมีนโยบายเกี่ยวกับลีกเยาวชนยังไงครับผม
กลับมาเรื่องการแข่งขันของระดับไทยลีก3นะครับเลกแรกนี่เหลือกี่เกมอาจารย์
เลกแรกเราเตะไป2เลก8เกมเลก2ก็เลก18เกมที่จะหมดในวันที่31มกราเรามีเวลาอีกประมาณ3เดือนกับ
อ๋อ
พูดง่ายๆ3เดือนกับ10กว่าวันเลิกนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ผู้เล่นค่อนข้างจะ ต้อง rotation และก็ recovery ร่างกายให้สดที่สุดเพื่อไม่ให้สมดุลทีมเสียมันเป็นการต่อสู้ที่แท็กติกโค้ชนะ
อืม อืม
การวางตัวผู้เล่นก็สนุกครับเคสนี้เพราะว่าโซนเหนือผมว่า โค้ชค่อนข้างจะเคี่ยวนะผมยกให้เพื่อนผมอ่ะ เสกสรรศิริพงศ์เป็นตึงหนึ่งในความเคี่ยวของกำแพงเพชรนะโค้ชเพราะว่าตอนเสกทำT3ก็รีเวลอยู่ใน1 ใน 9ตลอด แล้วยังมีโค้ชปอนจากลำพูน มีพี่โมจากพิษณุโลกมีเพื่อนผมนพดลวิจารณรงค์จากอุตรดิตถ์ มีผมแล้วก็มีน้องตุ๊น้องศักดิ์ศรีทองแล้วก็มีน็อตเพื่อนตากสมบัติของปีเพราะว่าโซนเหนือปีนี้อัดด้วยคุณภาพของโค้ชนะสนุกครับ
ส่วนมากโค้ชก็เป็นเพื่อนกันหมด
ครับมันพี่ๆน้องๆกันหมดเพราะว่า contact มันถึงกันหมดครับ
เอาละครับนั่นก็เป็นเป้าหมายนะครับของสี่แควซิตี้นะครับแม้ว่าจะเป็นทีมที่อาจจะชื่อยังไม่ติดหูนะครับแต่ว่าผลงานใน2เกมแรกก็มี6คะแนนนะครับ18นี่ก็จะ เป็นเจ้าบ้านนะครับในเวลาเท่าไหร่นะอาจารย์เวลา
16:00 แต่มีหนังสือจากสมาคมเลื่อนเป็น 15:30 เพราะว่าหน้าหนาวมันจะมืดเร็วครับ
นะครับเอาละครับก็ขอให้โชคดีนะอาจารย์นะในเกมที่3นะครับก็เดี๋ยวติดตามผลงานนะครับขอบคุณอาจารย์ครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับพี่เยาวลิศขอบคุณครับ
ก็เป็นสายอาจารย์ ราชันสารคำนะครับเฮดโค้ชของทางด้านสี่แควซิตี้นะครับในเกมที่3เล่นในบ้านนะครับก็ไปติดตามกันได้เวลา 15:30 น.นะครับขยับจาก 16 ขึ้นมาเร็วกว่าอีกสักนิดหนึ่งนะครับ30 นาทีนะครับเอาละครับก็ติดตามนะครับสำหรับโซนเหนือนะครับ